สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ เราก็เป็นนักขุดนักเทรดเราไม่ใช่นักเทรดสิ เราเป็นเทรดสมัครเล่นนะครับ แล้วก็เป็นนักขุดมืออาชีพนะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับงานขุดนะครับ Bitcoin นะฮะ มาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วแหละนะครับ แล้วเราก็ อ่าเทรดเล่นๆมาตลอดนะครับ ก็ดูตามกราฟบ้าง ดูตามตัวของ อ่า เขาเรียกข่าวต่างๆบ้างนะครับ ติดตามข่าวติดตามสถานการณ์โลกนะครับ มีผลต่อ Bitcoin ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด เรื่องสงคราม เรื่อง อ่า เอ่อธนาคารล้มต่างๆนะครับ มีผลต่อ Bitcoin ทั้งนั้นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง Bitcoin ขึ้น นะครับ แล้วเราก็ไปเจอนะครับเอ่อ ช่องหนึ่งนะครับที่เขาทำเกี่ยวกับเทรด Bitcoin เทรดเหรียญต่างๆนะครับ แล้วเขาใช้ เอ ไอ นะครับ ChatGPT ช่วยในการสร้าง โค้ดในการเทรดนะครับ เราก็เลย ลองบ้างนะครับ ซึ่งเราก็ ทำนะครับ โค้ดขึ้นมาแล้วก็ให้ ChatGPT ช่วย edit แก้ไขนะครับ ซึ่งลองผิดลองถูกมา ประมาณ สองสาม วันเต็มๆนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้เก่งตัวของ เอ ไอ ขนาดนั้น แล้วเราก็ ค่อนข้างจะไม่ค่อย เรื่องเทคนิคของกราฟเราก็ยังไม่เก่งมากนะครับ แล้วก็เพิ่งมาจับโค้ดตัวของ อ่า ที่ใช้ในการอ่า manage นะครับ จุดซื้อจุดขาย Fibonacci ต่างๆ Action Zone ต่างๆ นะครับ อ่า ครั้งแรกนะฮะ ก็ เอ่อเขาจะเรียกว่า Pin Script อะนะ นะครับ เราก็มาลองกันนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันว่าเราลองมานานแค่ไหนนะฮะ อ่าให้ดูใน ChatGPT ก่อนเลยนะครับ ว่าแบบคือ คุยกับ ChatGPT จนแทบจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับ คือคุยกันมาแบบยาวนานมากนะฮะ ก็คือ เราก็ซื้อแพ็กเกจไปด้วยนะ จริงๆ ChatGPT ไม่ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ มันใช้ฟรีนะ แต่อันนี้เราซื้อให้มันตอบเร็วนะครับ เพราะว่าเราถามเยอะนะ เดี๋ยวให้ดูว่าถามเยอะแค่ไหนนะ คือหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าทำคลินิกนะครับ ฟันแล้วก็ทำโซลาร์เซลล์นะแล้วก็ทำ product ต่างๆนะครับ ก็แถม ChatGPT หมดนะฮะ และอันนี้ก็คือที่เราถามมาตั้งแต่แรกๆนะ ก็คือ Pin Script นะครับ ที่จะ edit นะครับ ตัว Action Zone บ้างนะครับ ตัวของ อ่า โป ตัว Fibonacci บ้างนะครับ หรือจะเป็นตัวของ บี ที ซี Bot นะครับ ก็มาลองหมดนะครับ ลองทุกอย่างนะ คือลองมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็ Bollinger นะครับ ที่เอ่อช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาทำไว้นะฮะ เราก็มาลองนะครับ ลองไปลองมานะครับ โค้ดมันก็สั้นลงเรื่อยๆ จากโค้ดยาวๆนะครับ ก็เลยเหลือโค้ดสั้นๆที่เราทำออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น Action Zone บวก Fibonacci นะครับ ก็เนี่ยโค้ดสั้นๆนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ดีทีเดียวนะ ผมว่ามันก็ยังมีจุดบกพร่องอยู่เยอะนะ มันก็ได้ระดับหนึ่งที่เราพอใจนะครับ ก็คือเราไปตั้งค่าไม้ต่างๆในการออกไม้แล้วก็เงินในการเทรดนะครับ แล้วก็ตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ให้ตัวของ เอ ไอ นะครับ ChatGPT แบบเราก็ใช้ Summary นะครับ แบบให้มันรวมนะครับ รวมโค้ดต่างๆ เข้าด้วยกัน เช่นแบบโค้ดตัวของ Fibonacci โค้ดของ Action Zone นะครับ Bollinger นะฮะสามอันนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ก็คือเดิมมันออกมาเป็น Action Zone Bollinger นะครับ Fibonacci ออกมาเป็นแค่นี้นะครับ มัน customize โค้ดเหลือนิดเดียวนะครับ มันก็เลยออกกราฟออกมาได้แค่นี้นะครับ อันนี้มันใส่ Action Zone อยู่นะ จริงๆกราฟมันมีแค่นี้ เอาไม่ใช่ผิดอัน อ่า เดี๋ยวเอาออกก่อน อ่า Editor ใหม่นะครับ เราใช้ตัวของ Fibonacci นะครับ Fibonacci Action Bot นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ ก็ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ มีเส้น Fibonacci ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เอ่อ Action Zone ซ่อนอยู่นะครับ เป็นซ่อนอยู่ในโค้ดนะ มันมองไม่เห็น เพราะว่ามัน customize ออกเฉยเลยนะครับ ก็ทำกำไรออกมานะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็ดูเลขเวอร์เกินจริงไปนิดนึงนะ พันเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตรงนี้นะกำไรสุทธินะครับ เอ่อ การปิดคำสั่งซื้อทั้งหมด ห้าสิบสอง ครั้งนะครับ เปอร์เซ็นต์ทำกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตัวประกอบกำไร สองจุดสอง นะ อ่า ถอยกลับสูงสุดนะ ขาดทุนสูงสุดนะ เห็นไหมมันก็มีขาดทุนด้วยนะ สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยต่อไม้นะครับ อ่า กำไรไม่เยอะนะครับ ไม้หนึ่ง หกเปอร์เซ็นต์ จุดหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะ ผมก็ว่า มันก็จะมีเนี่ยวันที่มันขาดทุนเหมือนกันนะครับ อย่างวันที่ แปดถึงสิบห้าเนี่ยขาดทุนหมดเลย เออไม้ไม่ใช่วันนะครับ ไม้ที่ แปดถึงสิบห้า ขาดทุนหมดเลย แล้วก็มีช่วงที่มันมาขึ้นนะครับ อ่า ช่วง Bitcoin ขึ้นนะครับ อันนี้กรกฎาถึงเมษานะครับ ก็ช่วง Bitcoin ขึ้นมันเลยทำกำไรได้เยอะนะครับ ช่วงที่สิงหาถึงตุลาเนี่ยมันก็ขาดทุนเหมือนกันนะ มีกำไรกันกรกฎาถึงสิงหาคม ช่วงขึ้นมันจะทำรู้สึกเอ่อโค้ดนี้จะกำไรในช่วงขึ้นเยอะกว่า นะครับ แต่ช่วงขึ้นจริงเพื่อนๆก็เทรดกันได้อยู่แล้ว ช่วงลงมันก็ทำได้บ้างนะครับ แต่ได้น้อยนะ ก็เนี่ย สิบเก้าถึงยี่สิบแปดนะ เออ จริงๆมัน ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ ก็ ไปหา code editor นะครับ search มาเลยนะ เอาตัวไหนก็ได้นะ จะเอา Bollinger ก็ได้ หรือจะเอา โค้ดเอ่อเกี่ยวกับ บี ที ซี อื่นๆนะครับ ที่เขาแจกใน TradingView นะครับ มาใส่นะครับ มาใส่ใน วิธีใช้นะครับก็คือ ไปที่ Editor นะครับ แล้วก็อ่ะ บี ที ซี Code ก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็เอา Indicator ก็ได้นะ เราก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ อันนี้ Indicator นะ แล้วก็ไปกดวงเล็บนะครับ นี่มันก็จะเห็นโค้ดขึ้นมานะครับ แล้วก็ก๊อปนี่แหละนะฮะ ไปให้ เอ ไอ นะครับ ช่วยปรับแต่งนะฮะ ปรับแต่งให้มันเป็น โค้ดที่เราต้องการนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยเนี่ย แล้วก็ ใส่ข้อมูลว่าต้องการอะไรนะครับ อ่ะใส่ง่ายๆก็คือ change to เอ่อ strategy ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ไปนะฮะ จริงๆมันก็จะพิมพ์ ให้ละเอียดกว่านั้น มันก็จะเจนออกมาได้ดีกว่านี้นะ เอ่อ บางทีเราก็จะบอกเขาว่า ให้ เอ่อ เอา Action Zone รวมกับนี่สร้างรายได้สูงสุดอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เรา แค่นี้พอนะครับ มันก็จะ เจนออกมานะ convert script นะครับ to energy นะ คือตัว เอ ไอ มันก็ดีมากๆเลยนะครับ คือแบบ เปลี่ยนให้เราแบบง่ายดายมากๆนะครับ มันคือ ความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของมนุษย์ที่คิดขึ้นมานะครับ ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์แห่ง ปีเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ สามารถเอามาใส่ นะครับ ดูว่ามัน error ไหมครับ error ก็ต้องไปแก้ตามจุดที่มันบอกนะครับ หรือไม่ก็ไปให้ เอ ไอ ช่วยแก้ error ยังได้เลยนะครับ คือแบบ มันเป็นอะไรที่เก่งมากๆ แล้วตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ แล้วด้วยนะ มันก็เก่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่มัน สี่จุดศูนย์ มันจะช้าหน่อยนะ เพราะว่านี่ขนาดเราซื้อ วี ไอ พี นะ ยังช้าเลยนะครับ ต้องรอนิดนึงนะ แล้วก็ ตัวของโค้ดเนี่ยที่ได้มามันก็ไม่ได้ผ่านทุกโค้ดนะครับ อันนี้เราก็แก้จนผ่านนะครับ ก็เลยได้โค้ดออกมาสั้นๆนะครับ ในตัวนี้ อ่า ที่เราใช้ออกมาก็คือตัวนี้นะ โค้ดสั้นๆนะครับ มันก็อธิบายโค้ดนี้นิดนึงนะ ตอนแรกนะครับ มันก็จะเป็นพวกค่า Fibonacci นะครับ แล้วก็เอามาค่าเอาค่าของ Action Zone ก็คือ อี เอ็ม เอ นะครับ อี เอ็ม เอ สิบสอง ยี่สิบหก นะครับ มาคำนวณนะครับ แล้วก็เอามาตั้งจุด cut loss stop loss กับจุด trade long short นะครับ แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ แล้วก็พอตกราฟซะหน่อยนะฮะ แค่นั้นเลย นี่อันนี้ เอ ไอ เขียนนะ <laughs> ถ้าเขียนเองก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ อืม ประมาณนี้นะฮะ ก็ ก็ต้องลองกันไปนะครับ เขียนเสร็จยังเนี่ย นี่ มาแล้วนะครับ โค้ดของเรานะ ก็ต้องไปลองนะครับ ผ่านหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้เจนมาสดๆเลยนะครับ ก็ก๊อปไปนะครับ วิธีใช้นะฮะ ก็ เอ่อ เอาของเราทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็มาที่ตัวของอันนี้ที่เราตั้งเป็นตอนแรกเป็น indicator นะครับ เรากดนี้ปุ๊บ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเวอร์ชัน อ่า สูงสุดละสองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ เลื่อนขึ้นมาได้นะครับ นะ แล้วก็วางลงไปทับเลยก็ได้นะ เอาเซฟก่อน เอ่อ ทำการกดตรงนี้นะครับ เซฟชื่อก่อน เป็น บี ที ซี Indicator นะ ปึ๊บนะ บี ที ซี Indicator ก่อนนะครับ บันทึกเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็น บี ที ซี Indicator ละนะครับ โค้ดก็จะแก้ได้นะ เราก็เอาที่ก๊อปจาก เอ ไอ มานะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ มันจะ compile ให้เราผ่านไหมนะครับ ผ่านด้วยนะ เออ ผ่านด้วย มีแค่ลายยี่สิบเอ็ด มัน warning เฉยๆ ช่างมันนะครับ เราก็สามารถกดเพิ่มไปยังกราฟได้เลยนะครับ ดูซิประสิทธิภาพของ เอ ไอ นะครับ <laughs> อันนี้อาจจะยังไม่ work นะครับ อ่ะ มันก็กลายเป็นจุดซื้อขายแล้วนะครับ อันนี้คือทำง่ายๆนะฮะ อันนี้ผมว่าน่าจะสลับ long กับ short นะ อาจจะกำกำไรได้นะครับ มันก็ทำออกมานะครับ คือติดลบ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปกตินะครับ มันต้องเอามาแก้นิดนึงนะฮะ ผมว่าถ้าสลับ long กับ short ก็บางคนก็มีนะ ที่บอกว่าซื้อตามใครนะ ต้องซื้อกลับกันนะครับ แล้วก็ก๊อปกลับกันเลยนะครับ ง่ายๆนะ เออ แล้วก็ไปแก้โค้ดให้มันกลับ ด้านกันเลย <laughs> แล้วก็บันทึกใหม่นะ เออ อ้าว error เฉยเลยนะครับ เพราะว่ามันติดอะไรสักอย่าง เนี่ย เดี๋ยวเราเราทำการกลับด้านกันใหม่นะ แล้วบันทึกใหม่นะครับ ผ่านไหมเอ่ย อ่า ผ่านแล้วนะครับ จะบวกไหม ลุ้นกันนะฮะ เฮ้ย เนี่ย บวก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เห็นไหม ง่ายๆนะครับ ก็คือ ลองเล่นๆดูนะครับ มันก็สามารถ ทำตัวของ อ่า หลักการเทรดคร่าวๆได้นะ short long short long อยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะบอกนะว่าจุด short จุด long นะ อ่า จุดตรงนี้ long ไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นนะ อะไรประมาณนี้ แต่มันต้องแก้อีกเยอะนะครับ มันถึงจะใช้งานจริงได้นะ ของผมก็ยังเพิ่ง gen เสร็จก็พอมันได้ปุ๊บก็ เอ่อ เอาขึ้นเลยนะครับ จริงๆเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าจะทำให้มันเยอะนะครับ เราต้องไปกำหนดจุดที่ใน strategy เนี่ย ให้มันมีค่านะครับ ไม้ในการเทรดเข้าเทรดออกนะ เป็นตัวเนี้ยนะ ก็คือ เดี๋ยวผมหาก่อน อ่า over นี่ currency นะครับ กำหนด currency กำหนดไม้เทรดนะครับ ลงไป ตัวนี้ อ่ะ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็บันทึกใหม่ เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นนะ อ่า ได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย นะ เป็นพันเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ อ้าว ไม่ได้เปิดให้ดู นะฮะ ก็คือ โค้ดนี่นะครับ ก็ใส่ตัวไม้เทรดเข้าไป นะครับ แล้วก็ดู รายได้ออกมานะ อ่า เปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็อย่างว่านะครับ มันก็ไม่ได้อย่างนี้เป๊ะๆนะ มันก็เป็นผลย้อนหลังนะครับ เป็นค่าย้อนหลังนะครับ ใช้จริงอาจจะไม่ได้นะครับ ทำให้ดูกัน นะ เป็นการใช้ เอ ไอ ช่วยในการ edit code แก้โค้ด ใส่โค้ดนะครับ ใช้กับโปรแกรมอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นโค้ดนี้นะ โปรแกรมเมอร์ต่างๆ ก็นำไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ ได้ไอเดียอะไรใหม่ๆมาก็จะมาแชร์กันนะฮะ ฝากกดติดตามมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ ในคลิปหน้า เป็นเครื่อง แอป Antminer นะครับ ดี เก้า นะ แล้วก็ บี หนึ่ง แอล นะครับ อยู่นี่เลย นะ เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อน iPollo นะครับ บี หนึ่ง แอล นะ ตัวนี้ เดี๋ยวรีวิวกัน โลโก้อยู่ด้านนี้ นะครับ โอเค ฝากไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ